อำเภอชนแดนเปิดโครงการศูนย์เรียนรู้ต้นกล้าพอเพียงเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลายในอำเภอชนแดนเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ต้นกล้าพอเพียงที่โรงเรียนตชดบ้านโป่งตะแบกหมู่ที่สิบตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนโดยมีนายวีรชาติสมบูรณ์วิทย์พัฒนาการอำเภอชนแดนนายสมเด็จธรรมมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทตัวแทนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาชนแดนร่วมกิจกรรมโดยมีดาบตำรวจเสน่ห์ขันโทครูใหญ่โรงเรียนและนักเรียนผ่าแนะนำพื้นที่ปลูกผักสวนครัวสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นการปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงการสร้างศูนย์เรียนรู้ที่มีชีวิตสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวันส่งเสริมอาชีพเพื่อลดรายจ่ายและสร้างรายได้ให้กับนักเรียนผู้ปกครองและประชาชนที่สนใจเช่นการทำสบู่สมุนไพรทำยาหม่องสมุนไพรการทำพิมพ์เสนน้ำการทำพืชผักสวนครัวปลูกผักและการเพาะเห็ดในขอนไม้โดยมีนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นร่วมพิธีจำนวนหนึ่งร้อยคน